ผืนนี้พิเศษตรงที่เป็นไหมทั้งผืนนะคะ ต้องขออธิบายก่อนว่าเส้นด้ายยืนนะคะ ยืนด้วยฝ้ายและพุ่งไหมสี่เส้นนะคะ ในการพุ่งแต่ละครั้งพุ่งไหมสี่เส้น เพราะฉะนั้นสวยทนหนาโดยที่ไม่ต้องบุผ้ากาวค่ะ บริเวณหัวซิ่นเป็นฝ้ายล้วนนะคะ เดี๋ยวครูรินพาเข้าไปชมนะคะ เป็นสีแดงแต่เป็นแดงน้ำหมาก เป็นแดงโบราณค่ะ เพราะผ้าเราตั้งใจให้โทนสีเป็นแดงโบราณ มีการย้อมเส้นไหมแบบพิเศษค่ะ ต้องชื่นชมคนทอหัวซิ่นนะคะ มีการเหลือบสีดำค่ะ แล้วก็ใช้สีแดงโบราณในการยืนนะคะ เพราะฉะนั้นนะเวลาเราเดินนะคะ เวลาเราเคลื่อนย้ายจะเหมือนผ้าไหมเลยนะคะ ส่วนบริเวณตัวซิ่นนะคะ เป็นสีมีหลากหลายสีอะค่ะ เป็นสีเฉดผสมกัน ไม่ว่าจะเป็นสีมังคุด สีน้ำตาลอิฐนะคะ สีเขียวหม่นและสีดำ ซึ่งทำให้ผ้าออกมาดูคลาสสิกมากๆค่ะ แล้วยิ่งยืนด้วยไหมด้วยแล้วนะคะ เวลาเราเดิน เวลาเราโยกย้ายไปมาค่ะ จะมีความเหลือบเงาแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งใส่ได้หลายโอกาส ใส่กับเสื้อได้หลายสีนะคะ ภาพรวมๆแล้วออกไปในเชิงเขียวเขียวขี้ม้านะคะ โทนน้ำตาลเขียวขี้ม้า เชิงเองนะคะ ก็ยืนด้วยฝ้าย ยกด้วยไหมเช่นเดียวกันลายมนสิบหกนะคะ ลักษณะของลายมนสิบหกก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นขอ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 เป็นงานตามลักษณะดั้งเดิมของจังหวัดสุโขทัยนะคะ ผ้าผืนนี้ถือว่าเป็นผ้าที่หายากแล้วก็สวยงามมากๆค่ะ สำหรับท่านที่ชอบงานเรียบสุภาพหรูและดูแพงครูรินแนะนำผืนนี้ค่ะ คุณจะได้ไหมทั้งตัวซิ่นและเชิง ดูนะคะ เราพยายามเย็บให้ลายผ้าแต่ละลายต่อกัน เพื่อให้คุณได้ผ้าที่ดีที่สุด เพื่อให้ได้งานสมราคาค่ะ จะหลดเชิงเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราพยายามเชื่อมทุกอย่างให้ให้เห็นริ้วรอยน้อยที่สุดจริงๆแล้วถ้านำผ้าผืนนี้ไปนุ่งเนี่ย เขาซ่อนละ อ่า ซ่อนบริเวณตะเข็บไว้ข้างใน แต่คุณรินอยากโชว์ตะเข็บให้คุณได้เห็นว่าเราเย็บอย่างไรไว้บ้างนะคะ ผืนนี้ราคา สามพันห้าร้อย บาทค่ะ คุณได้ไหมทั้งตัวซิ่นและเชิงนะคะ สนใจทักถามไถ่ครูรินเข้ามาได้เลยค่ะ ผ้าคุณภาพดีสีไม่ตกเรียบสุภาพและหรูดูแพงค่ะ แม่ค้าพูดง่ายใจดียินดีตอบทุกคำถาม สวัสดีค่ะ